Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราไปเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราไปเช็คนะคะ Energy เป็นอย่างไร The Fool การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ การปลดปล่อย Seven of Wands มีใครบางคน ปิดกั้นนะคะ บล็อก หรือเปล่านะ Judgment การที่จะ การตื่นรู้ การตัดสินใจบางอย่าง The Hierophant การให้อภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Six of Pentacles น่าจะเป็นในเรื่องของการปล่อยวางนี้เป็น energy ที่ค่อนข้างเด่นชัดเลยนะคะสำหรับมิถุนนะ เอ่อ หลังจากที่ได้เจอกับเรื่องราวที่มันดู อึมครึมนะคะ หรือว่าดู เข้ามาสอนบทเรียนเราเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เข้ามาบอกว่า ควรจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องให้อภัยสิ่งต่างๆ การให้อภัยที่แบบเหมือนกับว่า มันอาจจะเป็นเรื่องยากนะ แต่ถ้า <coughs> การให้อภัยในลักษณะที่เป็นการปล่อยวาง มันน่าจะทำให้นะคะ ชาวมิถุนเองเนี่ย ได้รู้สึกปลดปล่อยนะคะ ได้รู้สึกเป็นอิสระ แล้วก็เจอกับความสบายใจนะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเอง คุณอาจจะได้ตัดสินใจที่จะก้าว ไปสู่การเริ่มต้นใหม่ๆกับตัวเอง บางคนก็แบบเหมือนกับมีในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรแบบนี้ด้วย คุณอาจจะไม่รู้ว่าโอเค หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ฉันก็อยากที่จะ เดินไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆในอดีตที่เคยปิดกั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็ถึง เวลาที่จะต้อง มีการให้อภัยกันไป เพราะว่ามันมีเรื่องราวของความน้อยอกน้อยใจ การที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นสิ่งอื่นอะไรต่างๆ การรู้สึกไม่ยุติธรรม การ การให้มากกว่าการได้รับหรืออะไรแบบนั้นนะคะ มีผู้ให้เพียงฝ่ายเดียว แล้วอีกคนหนึ่งก็รับเพียงฝ่ายเดียวหรืออะไรแบบนี้นะ มันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องเลือกตัดสินใจอะไรบางอย่าง จะมีแบบเหมือนสิ่งที่มาดลใจคุณนะ ว่าจะต้องเลือกตัดสินใจในการที่จะปลดปล่อยพันธะภาระต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ energy ของมิถุน ต่อไปเราไปดู energy ของใครคนหนึ่งนะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง สองถ้วย Six of Swords The Wheel Nine of Pentacles และ Queen of Wands นะคะ มี energy ของธาตุดินพฤษภกันมังกร และธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามานะคะ ทีนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวนะคะ ที่เขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นความรัก นะมันเป็นความรักความผูกพันที่คนสองคนเนี่ยมีให้แต่ว่าที่ผ่านมามันก็มีเรื่องราวของความห่างเหิน ความห่างไกลนะคะแล้วก็การที่แบบบางทีมีเรื่องของการแยกจากด้วย เพราะว่าปัญหาต่างๆมันเยอะเกินไปนะคะก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องเดินออกไปหรืออะไรแบบนั้นเขาอาจจะรู้ว่าโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะถ้าถามว่าเขาอยากจะมีการหวนคืนกลับเข้ามาไหม เขาก็อยากหวนคืนนะด้วยไพ่เดวิลเนี่ย แต่ว่าบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องหยุดนิ่งคิดวางแผน นะคะว่า จะ take action อะไรล่ะ ในเมื่อมันก็มีปัญหาหลายอย่างอยู่ตรงนั้นนะ เขาอาจจะ มีความรู้สึกถึง ตัวคุณอาจจะมีเสน่ห์มากขึ้นที่เขาจะ มองว่า เขาก็อยากที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งนะอะไรแบบนั้น เอาละเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ สถานการณ์และแนวโน้มให้กับมิถุนกัน Page of Cup คุณน่าจะได้รับ ข่าวดีนะคะในช่วงนี้เนาะมีอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆมาให้คุณได้แอบชื่นชมยินดีนะคะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาให้ความสนอกสนใจนะคะแอบมาต้อแอบมาคุยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะส่งข้อความอะไรอย่างนี้นะคะคุณอาจจะได้พูดคุยสื่อสารกับใครบางคนนะด้วยความรู้สึกที่โอเคมันก็ช่วยทำให้มีความรู้สึกดีๆอะไรแบบนั้น ทีนี้ ที่ผ่านมานะคะก็มีเรื่องราวของคนเก่าคนใหม่เข้ามาวนเวียนนะคะแล้วก็มีคนที่อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าปัญหามัน ถูกทิ้งรกร้างว่างเปล่ามา ก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะด้วยความรู้สึกถึงความโหยหาอะไรอาวรณ์การขาดการหายโดยที่เราเนี่ย จมอยู่กับสภาวะที่มันดูอึดอัดดูลำบากยากลำบากมากๆเลยนะคะบางทีก็มีหลายๆเรื่องที่เข้ามาให้เราต้องสะสางด้วยการงานการเงินอะไรเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องของการสะดุดอะไรหลายๆอย่างด้วยซ้ำแต่เรามีความรู้สึกว่าเราดู ต่อสู้อยู่เพียงลำพังหรืออะไรแบบนั้นเนาะ แต่ในที่สุดเนี่ยคุณก็ดึง energy ขึ้นมานะคะ Queen of Pentacles ในลักษณะที่ว่าโอเคฉันก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองสิฉันก็ต้องเออทำมาหากินโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินไปนะคะมันก็ดึงความมั่นใจของคุณให้กลับขึ้นมามั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่าชีวิตเราจะดีขึ้นชีวิตเราจะไม่เป็นเหมือนก่อนนะคะ ที่จะต้องดิ้นรน ต่อสู้อย่างยากลำบากอะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็ในเรื่องของความคิดถึงโหยหา มันก็ดีขึ้นตามลำดับถึงแม้ว่าจะมันจะมีในเรื่องของความรู้สึกว่ายังมีความ อยากที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ก็ตามนะคะ แต่ว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่เข้ามาเป็นปัญหาอุปสรรคนะ ทำให้เรารู้สึกถึงบางทีก็มีความไม่ชัดเจน บางทีก็มีในเรื่องของเอ่อความเห็นแก่ตัวนะคะ ความ อะไรที่เป็นปัญหาการเงินอะไรก็เข้ามาได้อีกนะ ในที่สุดเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าความรัก ถ้ามันเป็นรักแบบไร้เงื่อนไข ก็น่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่จิตใจดี ถ้ารักใครเราก็คือมอบความรัก มอบความจริงใจ มอบสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย พร้อมเข้าอกเข้าใจอย่างเต็มที่ นี่คือ Queen of Cups นะคะ คุณอาจจะดีลกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกด้วยเช่นกันนะคะ Ten of Pentacles ในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับคุณแบบ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณก็คือ ความอบอุ่นมั่นคง ความเป็นครอบครัว ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินที่ถ้าจะในเรื่องของความรักจะรับใครเข้ามาสักคนขออะไรที่มั่นคง อะไรที่จริงใจ อะไรที่หนักแน่นแล้วนะคะ ต้องส่งเสริมในเรื่องของครอบครัว ส่งเสริมอนาคต ส่งเสริมการเงินได้อะไรแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะมีครอบครัวที่เขา support หรือว่ากลับไปอยู่กับครอบครัวก็ตามนะคะ แล้วก็ อาจจะมีใครบางคนที่อยากจะพยายามมาสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะ ใช่แล้วอาจจะมีใครบางคนนะคะ อยากที่จะเข้ามา เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ Four of Four of Wands นะคะ แล้วก็แบบเหมือนอยากใช้เวลากับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ คิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่อะไรแบบนั้นนะ แต่ว่ามา ในท่ามกลางตรงนี้เรามองว่า ก็จะมีในเรื่องของ ถ้าเป็นคนที่แบบเหมือนเข้ามาอย่างจริงใจเนี่ย เขาก็อยากสร้างครอบครัวกับคุณ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบเหมือนมีครอบครัวอยู่แล้วมาสร้างปัญหาให้กับคุณอะไรงั้น มันก็จะเป็นปัญหาต่อไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับอะไรที่มันเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น ความรักที่ไม่สมหวังดูมีเรื่องราวลึกลับซับซ้อนนะคะ สลับซับซ้อนดูมีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์อะไรต่างๆ เข้ามาแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดนะคะ คุณก็เลยแบบเหมือนกับ อยากที่จะออกมาจากปัญหาตรงนี้แหละนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณคิดที่อยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ และจากปัญหาตรงนั้นนะ เพื่อที่จะ ก้าวไปสู่ความมั่นคงใหม่ๆอะไรแบบนั้น แต่ก็เป็นช่วงของการตัดสินใจของคุณอยู่เช่นกัน ที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิต เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดู ข้อความในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อมิถุน เขาคิดและรู้สึกอย่างไร It's not what it seems มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็น I never want us to end ฉันไม่อยาก ฉันไม่เคยต้องการให้เราต้องจบกัน I think I see you everywhere ฉันคิดว่าฉันเห็นเธอในทุกๆที่เลย อันนี้ก็จะหมายถึงว่าแบบเหมือนกับเขาคิดถึงอะนะคะ เขาคิดถึงเพราะนั้นมองไปทางไหนก็มีแต่คุณหรือว่าแบบอาจจะเข้าไปส่องคุณต่างๆด้วยนะ I just can't get you off my mind และในที่สุดเขามีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยจริงๆ I'm afraid you will say no แล้วเขาก็ กลัวนะคะว่าคุณจะปฏิเสธเขานั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่านอกจากนี้ มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาอีกไหม สิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เป็นความลับนะคะ ที่มิถุนไม่เคยรู้มาก่อนคืออะไร ตอนนี้เขาเริ่มที่จะเข้าใจ connection นะคะ ระหว่างคุณสองคนละ ในอดีตอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ๊ะ เราต้องมาเจอกันเพราะอะไร หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้อาจจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น เขาน่าจะคิดถึงคุณแหละ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเวลาที่ คิดถึงเนี่ย เขาก็อยากที่จะหันไปทำงาน ทำงานเพื่ออะไร หมกมุ่นอยู่กับงานดีกว่า จะได้ลืมลืมคุณไปบ้าง เขาคาดหวังนะคะว่าเราสองคนน่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ หรือว่าได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ตาม บางครั้งเขาก็นอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณ และ เราสองคนต่างรู้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณนะ มันมีเรื่องของคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่อะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่า เส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้คืออะไร Travel Memory นะ มีในเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะแบบเคย คาดหวังการเดินทาง การสัญญากันในเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยวก็ได้ หรือการเดินทางมาพบหรืออะไรแบบนั้นนะคะ Erotic Imagination ก็เป็นเรื่องราวความรักความโรแมนติกนะ มีการจินตนาการถึงกันในเรื่องของความรักรักรักใคร่ๆโรแมนติกเสน่หาทั้งหลาย Love Message ข้อความรัก <coughs> คุณเนี่ยเคยส่งข้อความรักซึ่งกันและกัน แต่คุณกำลังจะมีคนส่งข้อความรักมาหาคุณด้วยนะ ในเส้นทางนี้มีคนนอนไม่หลับเพราะความคิดถึง และ make a decision จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่นะในชีวิตว่าจะเลือกเส้นทางเดินทางไหนดีนั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กันนะคะว่า มีลักษณะเป็นอย่างไรที่โดดเด่น hidden feeling มีคนแบบปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เช่นไม่บอกไม่กล่าว ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองว่าคิดและรู้สึกอย่างไร Very soon เร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Clear your mind มีการเคลียร์นะคะ ในเรื่องของการความคิดต่างๆขึ้นนะ การมีการเข้าใจผิดบางอย่างขึ้นด้วยนะคะ Goddess of Fire มีในเรื่องของอะไรล่ะ ความใจร้อน ความโกรธนะ เข้ามา แต่มันก็มีpassion อยู่ในนี้นะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์เนาะ เร็วๆนี้น่าจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาด เพื่อเคลียร์ปัญหาต่างๆ ทั้งหมดนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู Angel นะว่าจะมาให้คำแนะนำอะไรกับมิถุนในช่วงนี้ Wedding สถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการแต่งงาน Express your love บอกว่าให้แสดงออกซึ่งความรักนะคะ และ release your ex ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ พลังงานที่ไม่ดี พลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ อะไรที่มันเป็นพลังงาน toxic ทั้งหลายเนาะ engagement แล้วเดี๋ยวในเรื่องของอะไรล่ะ การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยจะดีขึ้นเอง Let your friends help you หรือว่าอาจจะให้เพื่อนนะคะ หรือว่าคนที่อะไรล่ะ สามารถให้คำแนะนำนะคะ คุณสามารถปรึกษาเขาได้เช่นกัน ต่อไปเราไปดูข้อคิดที่จะให้กับมิถุนในช่วงนี้นะคะ Angel just step into the unknown โอ้อันนี้คุณจำ energy แรกของคุณได้หรือไม่นะคะ energy แรกของคุณคือ the Fool นั่นเองนะคะทำไมช่างสัมพันธ์กันได้ขนาดนี้ The Fool พลังงานของคุณ step into the unknown การก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ อะไรที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเนาะสำหรับไพ่ข้อคิดก็บอก just step แค่ก้าวเข้าไปแค่นั้นนะคะถ้ากำลังคิดอยู่ เฮ้ย ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะเดินหน้าถอยหลังหรืออะไรนะคะ ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ดีกว่า Stop caring what other thinks เราก็ไม่ต้องแคร์อะไรทั้งนั้นนะคะ ความคิดของใครคนอื่นจะคิดยังไง เขาคิดยังไง คนนู้นคิดยังไง คนนี้คิดยังไง ขอให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองพอ you don't need to know now แล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องรู้อะไร มากนักในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะมีช่วงเวลาของความคิดมากด้วยนะ Stop overthinking อย่าคิดมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คืออทั้งหมดของมิถุน คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรืออยากจะสมัครเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัว ก็ได้เช่นกันนะ และคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ตอนนี้ขอรับในเรื่องของโปรนะคะ ราคาพิเศษเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ Nillaya Tarot ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุข ในทุกเรื่องราวของชีวิตนะคะขอแล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ